แต่มาทางบูมนี่เลยค่ะบูมเกิดทันและบูมดูทันติดตามโอ้โหทุกซีซั่นเลยกับ Gossip Girl นี่คือเหล่านักแสดงของ Gossip Girl Thailand ของเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงคะเนี่ยแหละค่ะวัยหนู
โอ้โหใช่เลย
แล้วพี่เนี่ยจะมายืนทำไมเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็งง
ไม่แต่
วัยแม่หนู
วัยหนูอะวัยหนูพี่ก็ทันอยู่ Gossip Girl นี่ดังมากทั่วโลก
คือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าซีรีส์ Gossip Girl เนี่ยก็มีการเอาไปแบบว่าฉายแล้วก็ไปถ่ายทำเนี่ยทั่วโลกเนี่ยกว่า 100 ประเทศแล้วและคราวนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นของคนไทยของเรานะคะก่อนอื่นให้น้องๆเนี่ยแนะนำตัวก่อนดีกว่าเนาะว่าเป็นใครบ้างแล้วก็รับบทเป็นอะไรบ้างเป็นยังไง character
ครับผมสวัสดีครับผมแพทริกชานนท์มาการวันนี้รับบทเป็นเนทนิธิอชิรวัตรครับ
นี่เนทก็จะเป็นผู้ชายแบบไหนคะ
ฐานะดีๆครับผมรวยมากเลย แล้วก็เหมือนมีทุกอย่าง perfect แต่ว่าปัญหาของเขาจะอยู่ที่ครอบครัว
อ่านว่าเนทเหรอคะ
เนทครับ
นึกว่าเนท
ก็เนทก็ได้เนทก็ได้ฮะ
แล้วแต่สำเนียงของแต่ละคน
นึกว่าเนทจะดูแบบอินเตอร์กว่าอะไรอย่างเงี้ย
ต่อมา
ค่ะ สวัสดีค่ะ คาริสาสปริงเกตรับบทเป็นแบร์เบียทิสวรานนท์ค่ะ
นี่
ค่ะแบร์ก็จะเป็นเด็กที่ถูกคุณพ่อคุณแม่ตามใจมาตลอดเลยใช้ชีวิตดั่งเทพนิยายเป็นคุณหนูนิดนึงทุกอย่างต้อง perfect อยากจะเป็นที่หนึ่งตลอดเวลา
คุณหนูแบร์ไง
อยากเป็นแบร์เหมือนกันจะเป็นแบนไปก่อน
Queen Bee ไง
Queen Bee Queen Boom ค่ะขอบคุณค่ะแพทริกต่อมาค่ะ
ค่ะซาบีนาไมซิงเกอร์นะคะ รับบทเป็นเซรีนาแวนเดอร์วูเซนค่ะ ก็เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคน แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ชอบคิดนอกกรอบ แต่เดิมเขาเป็น party girl ค่ะ เป็นคนชอบแบบปาร์ตี้ แต่กลับมาคราวนี้เขาจะเป็นยังไงบ้างก็ต้องติดตามชมนะคะ
ต่อมาหนุ่มแดนเข้มของเรา
ครับ สวัสดีครับ วิกเตอร์ปอนพัฒน์ครับ รับบทเป็นแดนครับ แดนก็จะเป็นคนที่อารมณ์ประมาณแบบว่าง่ายๆครับ ชิวๆ เป็นคนที่ไม่พยายามไขว่คว้าสิ่งใดครับ เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีครับผม
ค่ะขึ้นมาอีกหนึ่งคน เป็นน้องชายของ
ครับผมก็ฟานปาเนียสนะครับรับบทเป็นเอริกฟันเดอร์วูดเซนนะครับ ก็เป็นน้องที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับ ของพี่สาวครับครับผม
ค่ะเมจิรัตน์ประภาวิสุมานะคะ รับบทเป็นสาววดิสาค่ะ ก็สาเนี่ยเขาจะเป็นผู้หญิงห้าวๆขวานผ่าซาก แล้วก็จะมีทัศนคติในแง่ลบกับพวกสังคมชั้นสูง
ค่ะ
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 นี่อีกหนึ่งหนุ่ม
ครับ สวัสดีครับ ขุนชานนท์นะครับ รับบทเป็นจากเบญจกิจหรือว่าชักแบสครับ ในบทก็จะเป็นเพลย์บอยครับ
ค่ะ
เป็นเพลย์บอยเป็นคนวางแผนเจ้าคิดเจ้าแค้น แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเด็กขาดความอบอุ่นด้วย
ร้ายมากเมื่อคืนดูเพิ่งดูอยู่อะไรก็ไม่รู้วางของวางแผนเยอะ
on air ไปแป๊บเดียวเนี่ยหลายคนก็แบบติดตามตลอดเลย แล้วเรื่องราวของ Gossip Girl Thailand เนี่ยมันต้องการที่จะสื่อแล้วก็บอกต่อยังไงคะ
ค่ะความจริงแล้วเรื่องราวมันสะท้อนของสังคมไฮโซค่ะผ่านตัวละครแต่ละตัว อย่างตัวละครแต่ละตัวก็จะมี character ที่ จะบอกถึงเรื่องราวต่างๆ ถึงปมต่างๆ ถึงปัญหาต่างๆ ของเด็กวัยรุ่นค่ะแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาแฝงในเรื่องนี้คือความรักของครอบครัวและความรักของ relationship ของพ่อแม่แล้วก็เพื่อนค่ะว่าไม่ว่าจะมีปัญหายังไงสุดท้ายแล้วพ่อแม่ support เราเสมอ เพื่อนที่เรารักที่สุดมันจะกลับมาคุยกันแล้วก็เป็นที่พึ่งให้เราได้เสมอค่ะ
อย่างนี้นี่เอง ตอนแรกนึกว่าแต่ละคนไม่มีใครปกติ จริง ๆ แล้วเนี่ย
เขาปกติ
เขาปกติเขาแต่ว่ามันเป็นชีวิตจริงๆของคน
แต่ละคนก็จะมีปมแล้วก็การแก้ไขปัญหาที่แตกต่างกันออกไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็นี่แหละคือกลุ่มเพื่อนแล้วก็ครอบครัวที่จะคอยอยู่เคียงข้าง
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเป็นคนปกติธรรมดานะครับ
แดนดูจะปกติที่สุดแล้ว
ใช่ไหมต้องถามนิดนึงเพราะว่าในเรื่องเนี่ยเท่าที่ดูนี่โอ้โหหวือหวาทั้งนั้นเลยนะ แต่ละฉากนี่คือแบบว่าบางทีเด็กดูแล้วโอ้โหตาลุกเลย
ตาลุก
ตาลุกแพทริกเขาทำอะไรอ่ะ
ไหนมีฉากไหนที่อยากจะเล่าไหมว่าแบบหวือหวาแล้วรู้สึกแบบหูกระแทกใจเรามากเลยอย่างเงี้ยค่ะมีไหม
เอาไปของผมกับพาริสาก่อนละกันครับผมก็วันนั้นเพิ่งถ่ายกันมาน่าจะวันที่2ของการถ่ายทำเนาะหรือ
อันนั้นเจอกันครั้งแรกดีกว่าที่เจอที่บ้าน
ใช่ครับผมไปถ่ายกันฉากแรกปุ๊บเข้ากันฉากแรกเลย
หนูต้องมาอยู่บนตัวเขาแล้วค่ะ
ในห้องนอน
เดี๋ยวก่อนนะเจอกันที่ฉากแรกหนูก็ไปอยู่บนตัวเขาแล้ว พี่ตกใจมากเลยค่ะ
เหรอคือวันแรกเลยเราก็ต้องสนิทกันเลยอย่างนั้น
ก็ต้องสนิทกันเลยถ้ายังไม่ได้คุยอะไรกันมากเลยนะ
แต่ว่าพอแบบเทคแรกหนูเข้าไปอยู่แล้วหนูเป็นแบบเนี้ยค่ะจำหน้าแพทริกแบบเนี้ย เก่งมากเราเขินแล้วเราก็ตื่นเต้นแบบเจอครั้งแรกแล้วแบบไม่ได้สนิทอะไรเงี้ยค่ะแต่พอเล่นไปแบบแพทริกมีความเป็น gentleman คอยระวังให้ถ้าแบบเหมือนชุดน้องจะร่วงหรืออะไรก็จะแบบช่วยแล้วก็เลยเหมือนแบบผ่อนคลาย
ตลอดนะ
แน่นอน
ผู้ชายที่แสนดี
ไม่น่าเชื่อ
ถึงลุคจะดูไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ครับ
ดูเป็นบุคคลที่ฉวยโอกาสได้ตลอดเวลานะคะแพทริกระวังด้วย
ตอนแรกหนูคิดแบบนี้ค่ะแต่พอทำงานด้วยเราเขาเป็นอีกแบบนึง
แล้วอีกมุมหนึ่งล่ะอันนี้เป็นมุมแบบตกใจมีมุมแบบดราม่าบ้างไหม
มีค่ะโดนน้องข่วน
น้องอีกแล้ว
ยังไง
ก็คือมันจะมีฉากที่แบบทะเลาะกันในสนามฟุตบอลแล้วคือต้องใช้แรงนิดนึงแล้วเขาพลาดเขามาข่วนโดนคอหนู
น้องแรงเยอะ
พลังเยอะ แต่ว่าก็ต้องแบบใช้คอนซีลเลอร์ปิดเพราะมันต้อง continue ถ่ายต่อใช่ไหมคะมันก็แบบน้องก็แบบอุ้ยขอโทษนะเราก็บอกเฮ้ยไม่ต้องคิดมากเล่นเลยเล่นเลยบอกเล่นจริงเล่นจริง
จริงเลย
แดงปื้ดอย่างนี้เลย
น้องชนนิดเดียวนะน้องจำได้ว่าน้องชนแค่นี้แล้วพี่ก็แบบไปเลยอะ
น้อง inner แรงไปหน่อย
เหมือนฉากตบเลยนะฮะ ก็โดนตบเหมือนกัน
จริงป่ะเป็นแฟนกันใช่ไหมในเรื่อง
ใช่ใช่ใช่
ก็เขาทำผิดกฎของการเป็นแฟนนะคะ
ครับผมไปนอกใจเขาแล้วเขาก็อยากให้สมจริงก็เลยบอกไม่เป็นไรคาริสาพี่ให้ตบจริงเลยอยาก
ไม่รู้ไงว่าน้องแรงเยอะ
เนาะแต่ละคนก็จะมีแบบว่า character ที่แต่งมีแบบว่ามุมขำๆบ้างไหมในกองมีบอกว่ากั้น
ใช่
จริง ๆ แล้วขำทุกวันเลยแหละ
ที่จริงคือสากับแดนเนี่ยเขาจะเป็นเพื่อนกันแล้วทีนี้มันจะมีแบบ story จะมี story แบบมาก่อนว่าสองคนนี้คือแบบว่าเหมือนมี something ต่อกันแล้วฉากนั้นมันจะเป็นเหมือนฉากดราม่าที่ต้องไปเจอความจริงว่าเขาแบบว่าคบคนอื่นอยู่
ค่ะ
แต่สาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ character เขาจะแบบว่า
เข้มแข็ง
เข้มแข็งก็เลยต้องกลั้นน้ำตา ทีนี้พอกลั้นน้ำตาปุ๊บ
พอน้ำตาไม่ไหลปุ๊บน้ำมูกก็มาครับ
น้ำมูกก็เลย ใช่ใช่พอกลั้นมันก็เลยแบบลงมาอย่างเงี้ย
คนอะไรร้องไห้ออกมาทางจมูก
ก็พอเรากลั้นเขามันก็ต้องพยายามสูด
ก็พยายามแบบ
แล้วนี่ก็รอไม่หยุดนี่ก็รอไม่เลิก
และที่สำคัญผู้กำกับไม่ take ด้วย
น้ำมูกไหลผู้กำกับไม่ take ค่ะ แต่ถ้าน้ำตาไหลเมื่อไหร่ take เลย ขอแบบเมาผู้กำกับค่ะ พี่แตนเป็นผู้กำกับที่ให้เล่น inner แบบข้างในแบบมากๆลึกๆ ถ้า น้ำตาใช่ไหมคะก็จะอยากให้แบบคอคลออยู่ในตา ถ้าร้องไห้แบบน้ำตาไหลมา cut ละใหม่ขอแค่แบบคอคลอคอคลอ
ไม่อ่อนแอขนาดนั้น
ใช่ใช่
เป็นนักแสดง
ขอเมาส์ค่ะ
โดนทุกคนนะฮะ ใช่
หนูเคยเล่นฉากหนึ่งที่แบบอีกนิดนึงแบบพี่ไม่ cut สักทีน้ำตาจะไหลแล้วหนูก็เลยแบบได้ค่ะคุณแม่ แล้วหนูก็เดินเชิดหน้าขึ้นอย่างนี้แล้วเดินออกไปเลย หนูก็มันไหลหนูต้องเดินขึ้นไปแบบนี้ ก็โดน cut
แต่ว่าในนี้เนี่ยเห็นแต่ละคนที่บทบาท แต่ก็มีคนที่ไม่เคยเล่นแสดงละครมาก่อนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างรู้สึกกดดันไหมคะ
ค่ะก็มีบ้างค่ะกดดันบ้าง แต่ว่าเราก็สู้ตายเพราะว่าทีมงานเราทุกคนตั้งใจแล้วก็น่ารักมากขนาดนี้ โอเคค่ะ
นี่
อย่างเซเลน่าเองก็คือเคยแรงมาก่อนหมายถึงในเรื่องนะคะแล้วปัจจุบันของละครซีรีส์เรื่องนี้เราต้องแรงบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าคือกลับมาคราวนี้มันจะมีเหตุบางอย่างที่ทำให้เขาเปลี่ยนได้ขนาดนี้ แต่บอกไม่ได้ต้องติดตามค่ะ
แต่ว่านี่เพิ่ง on air มาแค่2 ครั้งเองใช่ไหมกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ดีนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจพวกเรา เพราะเราเป็นในฐานะนักแสดงเราก็มีเหมือนกำลังใจในการทำงานในการตื่นเช้ามาทุ่มเทกับงานเราต่อไป ผู้กำกับทีมงานทุกคนก็รู้สึก happy กับผลงานที่ทำแล้วมีคนแบบสนใจขนาดนี้ค่ะ
เราได้ดูตัวเองบ้างไหมทุกครั้งที่ออกอากาศอะค่ะ
ดู
อยู่แล้วอยู่หน้าจอแหมใช่ไหม
ที่บ้านว่ายังไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
ที่บ้าน ก็ฉากที่เมื่อวาน on air ไปใช่ไหมพ่อผมบอกว่า ตื่นมาปุ๊บลุกขึ้นมาผู้หญิงสองคนพ่อขำตกเก้าอี้อ่ะ
ชีวิตจริงไม่มี
พ่อขำตกเก้าอี้บอกแม่แม่บอกเนี่ยพ่อแกขำตกเก้าอี้เลยนะตอนเช้าเอาเหรอ
แต่เอาจริง
เมื่อกี้เพื่อนแอบกระซิบชีวิตจริง
คือที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะจะเห็นจากเนี่ย keep character เหมือนชัดมากอะจริงๆเหมือนมากคือเหมือนยังคง
เป็นตัวเขาอยู่แล้ว
เป็นตัวจริง
เป็นตัวเอง
เป็นตัวเองใช่ไหม
ใช่
ก็บางทีก็ต้องนิดนึงมาครับ
ไม่ได้เล่นเป็นตัวเองเลยนู่น บอกว่าในบทนี่คือจะต้องเป็นยังไงนะ
ก็คือเอริกเป็นหนุ่มที่อ่อนแอใช่ไหมครับ แล้วมันผิดกับตัว
เอเล็กกระดิกนมโชว์ดิ กระดิกนมโชว์ กล้ามใหญ่สุดแล้วกระดิกนมโชว์
ไหนกระดิกดิโอ้โห
อย่าเลยครับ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 
กระดิกไม่ได้
ซูมนมเอริกขึ้นไหนอะ
คือปกติแล้วเนี่ยในบทเนี่ยก็คือต้องเป็นคนที่แบบอ่อนแอ ต้องอยู่แต่บ้านแม่จะคอยสั่งตลอดเวลามีพี่สาวคนเดียว แต่ตัวตนจริงๆบอกว่าเป็นคนที่แบบแข็งแกร่งมาก
คือผิดทุกอย่างครับ เริ่มจากผมเป็นลูกคนเดียวไม่มีพี่ไม่มีน้องนะ
ค่ะ
สองแม่ไม่ตามใจครับ แล้วก็ อะไรอีกก็อย่างแรกผมก็ไม่ได้อ่อนแอเหมือนตัวเอริกไม่เคยคิดสั้นไม่เคย ติดยาอะไรแบบนี้ๆ
แต่กล้ามใหญ่มากเลยนะจริง
ครับผม
ก็สุดยอดก็ถือว่าต้องไปติดตามดูว่าแต่ละคนเนี่ยจะ character แล้วก็จะเล่นเป็นยังไงนะคะใน Gossip Girl ของเรา สุดท้ายนี้ให้ฝากผลงานหน่อยดีกว่า เกี่ยวกับ Gossip Girl ค่ะ
ค่ะก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ พวกเราทุกคนแบบตั้งใจทำมาก ๆ เลย episode 1ที่ผ่านมาแล้วก็ episode 2ที่ผ่านมาก็อยากให้มีความคิดอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์ได้นะคะที่ Gossip Girl Thailand Facebook Instagram แล้วก็ Twitter ค่ะ พวกเรารับฟังแล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนให้ถ้าพวกเราเปลี่ยนได้ค่ะจะทำเต็มที่เลยค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ
นี่
ค่ะทางช่อง 3 ทุกวันพฤหัสเวลา 5 ทุ่ม 20 นาทีนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางเป็นแอปพลิเคชัน Gossip Girl ด้วยค่ะ
โอ้โหเลิศมากๆนะคะ มารายการของเราแบบนี้ นี่เขามีท่าด้วยนะ Gossip Girl เวลาคือปกติเนี่ย ถ้าเวลาขั้นแต่ละตอน
ไม่เตรียมก่อนเลย
Gossip อะไรนะ XO XO แต่ว่านี่เขาบอกว่านักแสดงทุกคนเนี่ยมีท่าเตรียมไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราปิดเบรกนี้เนี่ยไปพร้อมๆกับท่านี้เลยดีกว่า
โอเคไหม
พร้อมกันแล้วกัน
เอาตั้งไหนเอาตั้งไหน
รู้ไหม
โอเค
รู้ไหมหนึ่งสองสาม
รู้ไหมว่าทำไมโลกนี้ถึงอยู่ยากเพราะมันเป็นโลกของ Gossip Girl ไงล่ะ You know you love me XOXO Gossip Girl
คือบอกแล้วว่าอย่าเอาอย่างนี้มันพูดตามไม่ทัน
ซ้อมนานไหมคะ
ค่ะซ้อมนานไหมคะ
มาก
ซ้อมทุกรายการแต่ก็ยังงงแบบนี้ตลอดเลย
น่ารักดีน่ารักดี และช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะเรามีเรื่องเตือนภัยคุณผู้ชมค่ะ มีคุณครูสาวชาวจีนคนหนึ่งนะคะ ไปย้อมผม10 วันหลังต่อมาเสียชีวิตเลยค่ะเพราะว่าเธอแพ้สักครู่เดียวค่ะ
ขอบอกว่าสาวๆที่ค่อยๆจิ้มซอสเป็นคนที่ตรงไปตรงมาหัวดื้อและไม่ชอบทำตามใคร